สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนกู่แก้ววิทยา วันนี้เราจะมานำเสนอแหล่งเรียนรู้สำคัญของอำเภอกู่แก้วกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกู่แก้วรัตนาราม ตำบลบ้านจีด อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีค่ะ ในวัดแห่งนี้มีโบราณสถานที่สำคัญ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด เรียกว่าอโรคยาศาลา ซึ่งเป็นสถานพยาบาล หนึ่งใน หนึ่งร้อยสอง แห่งของอาณาจักรขอม
องค์ประกอบที่สำคัญของปรางค์กู่แก้ว มีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ หนึ่ง ตัวปราสาท สอง กำแพงแก้ว ความยาว ยี่สิบหกคูณสามสิบหก สาม บรรณาลัยหรือห้องสมุด สี่ ซุ้มประโคหรือประตูสระน้ำค่ะ
ห้าห้าสระน้ำค่ะ
ปรางค์กู่แก้วแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางท้องถิ่นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในยุคขอม เรื่องอำนาจทิ้งให้เป็นมรดกทางภูมิปัญญาให้คนในท้องถิ่น เป็นแหล่งศึกษาความรู้เกี่ยวกับตำรับสมุนไพรค่ะ
กูสิไปจั่งใด
นักเรียนโรงเรียนกู่แก้ววิทยา ได้ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ เพื่อเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ยุคสมัยขอมล้านช้าง ยุคสมัยรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ สังคม วัฒนธรรม และประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นค่ะ
นอกจากสถานที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์แล้ว ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในท้องถิ่น ให้มาหล่อหลอมความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือประเพณี บุญเดือนหกของทุกปี ชาวกู่แก้วและประชาชนพื้นที่ใกล้เคียง จะเข้าไปสักการะ แสดงความสามัคคี อันเป็นประเพณีที่ดีงามและสืบต่อกันมายาวนาน
พวกเราขอจบการนำเสนอแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้ครั้งต่อไปพวกเราจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นอำเภอกู่แก้วไว้ครั้งหน้านะคะ ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนกู่แก้ววิทยา ว่าที่ร้อยตรีสมบัติเกิดเพชร รองผู้อำนวยการ นายยุทธภพ ศรีกงพาน
และคุณครูวรนิช ชัยเทศ ครูผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์ และให้ข้อมูลและโอกาสของพวกเราได้มานำเสนอสาระดีๆของท้องถิ่นค่ะ